สาวๆเข้าสู่วัยทองค่ะนะคะ จะเป็นปัญหานี้เยอะมากๆค่ะนะคะ ไม่มีอารมณ์ไม่มีน้ำหล่อลื่นนะคะทำยังไงดีนะคะ ปกติแล้วเนี่ยนะคะ พอคนเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยนะคะ ในวัยผู้หญิงเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มที่จะเขาเรียกว่า อารมณ์หดหายนี่นะคะ บางคนเป็นตั้งแต่พอมีลูกหนึ่งลูกสองลูกสามเนี่ยนะคะ เวลานะคะที่เราจะแบบ ไปฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งกับสามีเนี่ยนะคะ คืออารมณ์นั้นจะไม่บังเกิด เพราะการเหนื่อยในการทำงานเหนื่อยในการเลี้ยงลูกนะคะ ทุกๆอย่างค่ะนะคะ มันจะทำให้ส่งผลถึงอารมณ์ พอถึงอารมณ์ปุ๊บเนี่ยนะคะ พอไม่มีอารมณ์ปั๊บเนี่ยนะคะ มันก็จะขาดการน้ำหล่อลื่น ตรงนี้แก้ตรงไหนนะคะ อย่างพี่นัทเนี่ยจะเจอน้องๆสาวๆหลายคนที่เป็นแบบนี้ บางคนยังไม่ใช่เวลาที่เป็นวัยทองนะคะ แต่บางคนเขาเรียกว่าเป็นวัยทองก่อนวัยนะคะ วัยทองก่อนวัยเนี่ย บางคนเกิดใน ขึ้นในช่วงวัยที่ 30 อัพเป็นต้นไปนะคะ 35 36 37 38เนี่ยนะคะ อันนี้คือวัยทองก่อนวัย แต่ในขณะที่พวกเรานะคะนะคะต้องบอกพวกเรานะคะ <laughs> ใครที่อายุใกล้เคียงกันนะคะ คือประมาณกลางคนไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะใกล้ๆที่ว่าเฮ้ยตายแล้วช่วงนี้ฉันวัยทองหรือเปล่า เวลามีอะไรกับสามีเนี่ยนะคะ ไม่มีน้ำหล่อลื่นเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเหมือน ไม่มีความสุข หรือไม่ก็มันรู้สึกว่ามันแสบมัน ไม่มีอารมณ์นะคะ ก็คือทำให้รู้สึกเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ มันทำให้ไม่มีความสุขทั้งสองฝ่าย จะทำยังไงดีนะ พี่นัทค่ะนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ จะถามว่าเจอปัญหาแบบนี้ไหม ตัวเองเนี่ยในเฉพาะตัวเองเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ทานสมุนไพรนะคะ ตัวหนึ่งค่ะนะคะ มาตลอด 7 ปีนะคะ ในเรื่องของการที่ ในเรื่องด้านอารมณ์เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีปัญหานะคะ แต่สำหรับสาวๆที่มีปัญหาในด้านนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะนะคะ ตัวนี้ค่ะนะคะ SY3 ตัวนี้คือเป็นสมุนไพรที่ช่วยปรับฮอร์โมนนะคะ ความสมดุลในกายนะคะ บอกเลยค่ะนะคะ สาวๆที่ไม่มีอารมณ์นะคะ ที่แบบขาดในด้านอารมณ์เขาเรียกว่า อารมณ์ทางเพศนะคะ พูดได้เลยค่ะนะคะ คือทานตัวนี้ไปแล้วเนี่ยดีขึ้น เพราะว่าสมุนไพรที่อยู่ในนี้คือ 35 ชนิดเนี่ยค่ะนะคะ จะไปช่วยปรับสมดุลในความที่อันไหนที่ขาดนะคะ ในฮอร์โมนค่ะนะคะ ฮอร์โมนของผู้หญิงที่ขาดในเรื่องด้านอารมณ์นะคะ ด้านร่างกายนะคะ มดลูกที่แบบ เขาเรียกว่าพอเริ่มอายุเยอะขึ้นเนี่ยมดลูกเริ่มแห้งนะคะ การ หล่อลื่นเนี่ยก็จะไม่มีละนะคะ แต่ตัวนี้จะไปช่วยทำให้น้ำหล่อลื่นดีขึ้นนะคะ แล้วทำให้มีอารมณ์ขึ้นค่ะนะคะ ตัวนี้จะมีสมุนไพรบางตัวนะคะ ที่ช่วยในด้านนี้โดยเฉพาะเลยค่ะนะคะ บอกเลยว่าทานแล้วเนี่ย ทุกอย่างดีขึ้นทุกระบบค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าอกใบหน้านะคะ ประจำเดือนตกขาวมีกลิ่นได้ทั้งนั้นเลยค่ะ บอกเลยค่ะดีมากๆเลยค่ะ